สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot Healing เก้าสิบเก้า กับหัวข้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากจะพูดคุย อยากจะแนะนำหรืออยากให้กำลังใจอะไรกับเรานะคะ ก่อนอื่นเลย ขออนุญาตพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พลังงานและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของท่านที่กำลังรับชมรับฟังคลิปนี้ ขอให้ท่านสื่อสารเข้าใจง่ายตรงไปตรงมาชัดเจนแจ่มแจ้ง และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง นะคะ การเปิดไพ่เป็นเพียง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง สิ่งใดดีนำรับเอาไว้นำไปปรับใช้ ในชีวิตประจำวันได้ สิ่งไหนไม่ดีทิ้งไว้ตรงนี้ที่ช่องของแม่หนิงนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่า พลังงานวันนี้ของเราเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ ดูใบแรกกันค่ะ ว่าพลังงานของเราวันนี้ เป็นอย่างไร เป็นไปในแนวทางไหนเนาะ Page of Wands เด็กถือไม้เท้า การ การมีความคิดริเริ่ม เนาะอยากจะทำ บางสิ่งบางอย่างนะคะ มีความคิดอยากจะทำบางสิ่งบางอย่าง เนาะมีเขาเรียกว่ามี ความคิดสร้างสรรค์ มีแนวคิด พัฒนา นะคะ พัฒนาตัวเอง พัฒนา สิ่งรอบข้างนะ พัฒนางาน นะ มีความคิดสร้างสรรค์ มีสิ่งที่คิดที่จะทำสิ่งคิดที่จะ เริ่มต้น คิดที่จะ อยากทำมีสิ่งที่อยากทำ มีความคิด อยากทำโน่นอยากทำนี่นะคะ เหมือนแบบอยากทำธุรกิจ อยากอยากมีความคิดสร้างสรรค์ มีความคิดเกี่ยวกับงานนะ มีไอเดีย มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามใบ สามใบแรกเลยนะคะ เราจะได้พูดคุยกันไปในแนวทางไหน การเงิน เจ็ดเหรียญ The Sun ว้าว The Sun ออกมา วันนี้ The Sun ออกมาแล้ว นะคะ The Sun The Strength Strength ก็ออก Strength ไม่รู้ว่าแม่หนิงพูดถูกหรือเปล่า ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะคะ ว้าว วันนี้ดีจังเลย ไอความคิดในสิ่งที่คุณอยากจะทำอ่ะ มันเป็นการสร้าง สร้างรายได้ สร้างรายได้ สร้างทำจะทำให้คุณมีความสุขด้วย แล้วก็จะทำให้คุณเป็นตัวของตัวเองด้วยอ่ะ เออ นะ อีกสองใบนะคะ สองใบ นะ The Hangman หกดาบ เดี๋ยวเขาขยายหกดาบหน่อยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะ แต่ The Sun กับ The Strength ออกมาแล้ว คือไม่ต้องเป็นห่วงนะ ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ The Death และ The World โอเคนะคะ การเดินทางของคุณในครั้งนี้นะ มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของคุณนะ ขออนุญาตนะคะ มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของคุณที่จะนำพาคุณให้ไปอยู่ในโลกของคุณอะอยู่ในคือ The World คุณมีความสามารถรอบด้านนะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะทำให้คุณพัฒนาขึ้นอย่างมากนะคะ คือพัฒนาแบบเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเฮ้ย ขออภัยค่ะ เปลี่ยนจากหลังมือเป็นหน้ามือ เปลี่ยนจากที่แบบมันอาอาจจะแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เปลี่ยนเป็นดีไปเลยอ่ะ คือเปลี่ยนเป็นดีไปเลยอ่ะ เนี่ย The Sun ด้วย The Sun ด้วย Strength ด้วย คือไพ่ใหญ่ๆออกมาสี่ใบเลยนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ยินดีและดีใจด้วยกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ อะไรก็ตามที่คุณคิดกำลังจะทำเนี่ย การเริ่มต้นการทำเริ่มแล้ว ไม่หนิงว่าเริ่มแล้วนะ ออกออกยอดแล้วนะคะ แล้วก็ใกล้ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะคะ ผลผลผลิตกำลังจะออกแล้วนะคะเนาะกำลังจะได้เนี่ย happy มีความสุขนะคะ happy มีความสุข มีความมั่นคง มีความมั่นคงแข็งแรงนะ แล้วก็สามารถควบคุมในทุกๆสถานการณ์ได้ คุณมีความคิดไม่เหมือนใคร คุณมีไอเดีย คุณมีความคิด บางครั้งก็อาจจะมีอะไรที่มันแบบว่า เขาเรียกอะไรกรอบเนาะ กรอบหรืออะไรบางบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกไม่อิสระแต่แต่ในความแต่ในกรอบนั้นน่ะมันก็ไม่สามารถปิดกั้นคุณเอาไว้ได้นะเห็นไหมความคิดคุณอิสระของคุณอยู่นี่ค่ะอยู่ที่นี่นะคะความคิดของคุณมันเป็นอิสระมาก นะการเดินทางในครั้งเนี้ยมันอาจจะตอนแรกอ่ะมันอาจจะดูเหมือนแบบ เออมันจะไปทางไหนวะมันจะเป็นยังไงนะอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วอ่ะการเปลี่ยนแปลงก็จะเกิดขึ้นถ้าคุณมุ่งมั่นตั้งใจทำอย่างเต็มที่นะทำอย่างเต็มที่และดีที่สุดนะเต็มกำลังเต็มความสามารถนะสิ่งที่คุณปรารถนา มันจะเกิดขึ้นกับคุณ นะคะ สำหรับคลิปนี้ สั้นๆง่ายๆเลย เนาะ ดีนะคะทุกอย่างเดินไปกำลังดำเนินเดินไปในทางที่ดีและ ก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เนาะคุณจะ คุณจะ เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีด้วยนะคะพัฒนาศักยภาพทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจเนาะทางโลกก็เป็นไปได้ด้วยดีนะเจริญรุ่งเรืองนะคะทางทางธรรมก็ แม่หนิงว่าทางธรรมก็ ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนะคะก็ ทางด้านจิตใจก็เข้มแข็ง เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวมั่นคง นะ เก่ง สามารถรอบด้าน และ ต่อจากนี้ไปนะคะคุณจะมีความสุขในแบบที่คุณปรารถนาไว้ เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะคะไม่มีอะไรเลยมายืนยันนะคะมายืนยันมาให้คุณมั่นใจว่าไอ้สิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ย และสิ่งที่คุณกำลังคิดที่จะทำ เริ่มต้นที่จะทำหรือลงมือทำไปแล้ว อย่า นะคะอย่า อย่าย่อท้อ มุ่งมั่นตั้งใจทำต่อไปนะคะความสำเร็จมาจากความมุ่งมั่นเห็นไหมจับจอบ นะผลผลิต ออกดอกออกผลเป็นไปตามที่เราตั้งใจทำมันไม่ได้มาจากใครมันมาจากคุณนั่นแหละค่ะความสุขก็เป็นของคุณคุณทำด้วยความสนุกคุณทำด้วยความสุขเพราะว่ามันเป็น สิ่งที่คุณคิดเอง เนาะเพราะมันมาจากความคิดของคุณน่ะมันจะ ดีเสมอ มันมาจากความ เขาเรียกอะไรความอยากทำของเราเองอะ เนาะและสิ่งที่คุณทำมันคือแบบ มันดี มันพาเราไปในทางที่ดีด้วยนะ เจริญเติบโตรุ่งเรืองมั่งคั่งร่ำรวยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ